กลางท่ามกลางท้องไร่ท้องนา สตอรี่เรื่องนี้ จะส่งมอบความสุขให้พี่น้องได้รับชมตั้งแต่บัดนี้ กับสตอรี่พ่อโจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โทรศัพท์มา โทรศัพท์ มันบ่ มันบ่มีแบต
จูงกันไม่เอาปองโปนเสียงสายผู้นั้นผู้นี้ เออ อายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตาเนียงโนปริงาพูดจาภาษา เขมร ตบเตยเนียงลาสนอเสียงซอคงทำไรรำงามแท้โอ้เจ็ดเตยเจ็ดอายหลงหักสาวขแม่หัวใจอายเพียงตั้งแต่แรกพบสบตา เอาพรึมเจ้าพรึมพรึมเศร้ากระตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากระดับติงต้องรับตั้งกระแตนกับข้าวในนา อ่อนกันเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสราดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอย่าบอกเนียงว่าบอกสลันเจิดเจิด ขอเสียงคนมักมวนเนี่ย เอ่ยเนียงสรอง เสน่ห์เจ้าหอมดนใจให้อายไฟฟัง กระบายบอนพอพ่อสุริยาบรมัน ขอเนียงเจ้านั้นสลันบอกคอยสักโอ หากบุญนำพามีวาสนาคงได้หวนมาอีกคนแต่สร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองโทคงมีบนบอกเอ่ยสาวสาว พรึมเจ้าพรึมพรึมสาวกระตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้บ้านไกลได้มาพบทางกระดับติงต้องรับตั้งกระแตนกับข้าวในนา อ่อนกันเอ มาน่ารักน่าจังดังอัปสรากับบินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่า บอกสลาม สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องหนองบัวลำพู ผมลุงโจยมนินทร์ครับพี่น้องครับผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มามือนี้ดีใจหลายครับเห็นพี่น้องมามากหนาหลายตาอัญญะอัญญะเลยมือนี้ ดีใจหลายครับพี่น้องครับ ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงยูทูบเบอร์ครับที่กำลังถ่ายได้ตอนนี้เฮ้า ประ ประชาสัมพันธ์ซอยกัน ประกาศซอยกันว่า สาวน้อยเพชรอยากได้ศิลปินมาสมทบอีกครับ ผู้ใดสิมาออดิชั่นครับ มีว่าผู้อยู่หน้าห้านสิมาออดิชั่นมีว่า ขอผู้เสียงดีๆเด้อ อายุสิบห้าปีขึ้นไปฮอดสามสิบปี เท่ากันนั้นก็เอาไว้หันละ มือครับสิมีการออดิชั่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อ ผู้ใดอยากไปครับเชิญไปออดิชั่นอยู่ศรีสะเกษเลยครับ
สวัสดีค่ะ เย้เย้ ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไวจะพอดี พอถึงตอนนั้นตะเกียกกายมาตั้งแถวลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวพัดมายามราตรีแกดำโซพีก็ออกมาเชียร์กันลำ ชีวิตแกแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังย้ำจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกข์ คอยเดินอะไรอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะที่ดี มาอยากได้ใส่เอวก็ดีสายเสียงหวานดีเป็นเรื่องเอกลักษณ์ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ละนา บัดนี้ยายแหลมแกเรา หมดเดียวแรงเฝ้าดังมีลูกคอยนั่งผัดปีเอาใจโอ้ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแดงแรงก็แก้วแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโท อยากไปมองไปมองสีสะเกตเด้อจ้าเด้อ โอ้ย วันนี้ยายลำแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเพเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแดงแรงก็แก้วแววแสบใจได้จะดูก็ไปที่พัทยาพันโท
ว้าย คือมาเมื่อยแต่ทั้งไปทั้งพอนแดด โอ้ตลาดนั้นแล้วสวย สวัสดีค่ะ พวกเราสี่สาววง Power Pep Go and Social Media Multimedia and Apps ไม่ใช่แบบให้ไม่จะเป็นอะไรไม่จะเป็นไม่จะเป็น
อีหามึง ตั้งซื้อวงไปแล้วกูจะตั้งยาวไปได้นี่ ตั้งสั้นๆนะเพิ่นจื้อได้ได้เป็นอย่าง
เอาสั้น
ฟังเอา
เออมึงก็ตั้งง่ายๆนี่อีหามึงนี่นี่เอาตามกูนี่กูนี่มีในใจกูแล้วกูคิดมาแต่บ้านผุนซื้อนี่
วงอหย่างอ่ะ
เบิ่งเสียงแต่ละคนเนี่ยทีนี้จากซื้อวงนี่บ่ได้เลย เสียงไหลแบนค่ะ
โอ้ยสิมาลองมาไหลอหย่างอยู่นี่ ฟังฉันนี่ฉันไหลผู้เดียวกับพ่อแส
แต่ว่าเป็นตลกการ์ตูนที่หาไม่เลย กูอยากมาอยู่ในที่พูดนี่ฮะไม่แต่พูดเสียงไหลเหมือนไหลบรรยงหรือแพ้
อีหลีว่าถือที่
มาหอดแล้วเอิดอีพออีแม่มาเร็วทำการแสดงของเขา
อี
สวัสดีจ้าวันนี้ทีมเสียงไหลบันเทิงศิลป์ขออนุญาตทำการแสดงณตลาดนัดแห่งนี้นะจ้าเด้อ
ฮะ
พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดย่างมากสามารถขอเพลงได้ร้องได้ก็ร้องร้องบ่ได้ก็บ่ร้องค่ะ
มา ทำว่าเขาได้เงินกว่า เอา
เอาเพลงไฟยังยังนี่คือไผ
พุ่นไปหาดังน้ำทองน้ำทายห้วยห้วยฟังพุ่น
ห่วย
พุ่นพุ่น ล่างกับว่าล่างบังหน้าล่างเขาขายของก็ขายมาได้ไป
เอาไปเจ๊
แม่นจ้ะป้าแม่นแม่นตั้งแต่เด็กน้อยซุ่มนี่มานี่ใครร้องโอ้ หนวกโอ้
พูดแบบ ว่าแก่ๆเป็นหูตัว พูดในน้องนี่จะถือมาหา
มันว่าอย่างแม่มันว่าอย่าง
ไป ดำอย่าพ่อพ่อหน้าดำอย่าพ่อพ่อยังติดติดดำอีกหาไหมฮะ เอา บอล ตบทำว่าล่ะแทนที่ให้การศึกษาเขาแทนที่จะบอกการศึกษาเขาให้เงินเขามาหน้ามาซอยนิดหน่อยมาหน้ามาซอยนิดหน่อยช่วงนี้เขาไม่มีเงินเงินช่วงนี้เขาไม่มีเงินเงินเอาเงินเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาทหกบาทเจ็ดบาทอันนั้นตายแล้วลบไปแล้วลบไป
ปากแม่ไม่หาตัวที่เราเป้าอยู่นี่
แม่นตรวจแพทย์ที่สนับสนุนเฮาเขามาลองเพลงนี่คนมายังตลาดนัดก็จะได้ฟังเพลงเพลินๆมวนๆยังตลาดนัดซื้อของเพิ่งเผาต้องมาสนใจ
แม่เนี่ยเขาย่างตลาดแตกซัว
ที่เธอเดินเข้ามาฟังว่าฉันแล้วทำเอง
เขาไปย่างได้กินเนี่ย
รอได้เสีย มองฉันทำไมอยากเจอของใจที่มี จากนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงมีมี ผู้ชายคนไหนอยากเอาเธอเลยมาเด้าที่ปีที่ปี
เอาไปหาแม่มาอย่างน้ำอย่างที่ ไปสิไปใช่กับไปตรงไปจะไปเองหรอก
เปิดไปไหนเอาสู้เลยแม่ป้าหนีกันเลยนะ
ป้าจ๋า ลาขอโทษจ้าลาเป็นคนชวนหมูมาเปิดหมวกอยู่ตลาดนั่นใกล้ๆร้านป้าเองจ้า
เออทีหลังเราไม่ต้องมาลองที่นี่ไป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 
กูว่าแล้วจะไปขอโทษมันยังอีนี่เออกูสิมาแล้ว
บอก พูดแบบไม่นั่นหูนี่แหละ
ซุปเปอร์สวย
บ้าน แม่มาตายอย่างเบื้องหน้ากลัวเป็นใครห่างอีปอบเลย
เดี๋ยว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  หนากูต้องมาคืออันนี้แท้
งามมากอีปอบ
เอา โอ๊ยจำหน้าบ่ได้
ไม่ใช่หรอ
เอา มานะต้นน้ำ
เขาก็ได้ซื้อนี่ดิ
เขาไม่ได้ซื้อ เขาซื้อน้องอุ่ม
น้องอิน
วันมาอุ้มอิ่มหนังหนากูเป็นท่านห้างซุปปอบนี่กูว่าถือท่านใครนะ
แม่เจ้า มันแต่งตัวว่าสัน
พากันมาซื้ออหย่างน้อจ้า
อัน เขาพากันมาสื่อแนวกินน่ะได้หลายหลายและที่สำคัญ พวกเฮาน่ะมันต้องมาลองเพลงเปิดหมวกแนวนี้ดอก
แนวนี้ละมันแนวไหนฮะ
แนวนี้นะนี่
โอ้ยฮะอย่าบอกว่าถือท่านกูไก่ไปที่จะไปไทยกับไป
แต่งตัวว่าสันกูว่าชุบมาแต่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดซุปปอบเออใส่มาหาแม่เนี่ยสีแดงสีน้ำเงินอยู่หัวน่ะอีปอบ เอวว่าสันใส่เอวร้อยว่าสันเออพูดสีแดงนี่มันใส่มาหาปอบมันบอก
เออ มึงด่ามึงด่ามันกี่
ใส่มาหาพ่อมึงด่ามึงเหรออีปอบ
เอาล่ะเอาล่ะอย่าไปด่ากันอุ้ยซุ่มหันแต่ว่าผู้สูงกันอีเบิ้งแต่งตัวเนี่ย
สวัสดีครับผม
เอาก็ได้
แนวล่ามาแล้วครับนี่บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง วันนี้ว่าตลาดนัดนะครับ
มา
เอานักเรียนมาใส่บัตร สาวกระโปรงเหียนวันนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่น้อหรือแม่นไปรอผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ ออกบ้านตั้งแต่เศร้าๆไปเรียนบ่น้อน้องสาวหรือไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทียง สาวกระโปรงเหียนมื่อนี้ไปเรียนบ่นอลาอายเหลียวเบิ่งเวลาสมาคือไกล สิเทียง อะตัวมาไปเรียน ที่แท้ไปลีอยู่เทียงนัดผู้บ่าวมานั่งเคียงหัวสุกกัน อยู่กลางทง ระวังใจจะเฝ้าเปลี่ยนไปหลายตา อายหรือโตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงจะมัวน้ำเงิน อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพอตกแรงลงมา ไอเห็นแต่พา กันเที่ยว อาขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันละปะละวะละงูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวไอ้คืนน้ำเจ้า แค่น้อง ไทยคลิปไอ้แม่มันเบิ่งกันนะว่า โอ้ลูกหลานผู้ใดวะ ระวังแม่สู้ให้เด้อ อีน้อยๆมีผู้ว่าเลย ระวังใจอย่าเผาเปลี่ยนไปหลายตา อายหรือโตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวน้ำเล่น อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแรงลงมา ไอเห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันละป่าละบาละงูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวไอ้คืนน้ำเจ้า แค่น้อง
ลองเพลงก่อน ขึ้นเด็ก
หนาค่ะค่ะ
เด็กน้อยสู้มันนี่บ่ตั้งใจเรียน
สว่าคือกูบ่หนาเราคือหนาล่าผู้หนึ่งแหมแม่นบ่หรือว่าจะเป็น
ผู้ใดล่ะ
ไอ้ลูกแหมบอสบอสไหนเลยเงียบเงียบก่อนทุกคนขอความร่วมมือค่ะเงียบก่อนค่ะขอความร่วมมือค่ะ บอสขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวหนูก็เห็นบอสแต่แต่ยังไม่ทอดกระทานไหมค่ะ
เห็นอยู่ใน YouTube อะ
มาบอก มาบอกตัวจริงหรือเขารอแทนทันเน่ อันขอโทษนะคะหนูเป็นแฟนคลับของอ่านไหมค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้หนูติดตามแต่แต่แรกๆผมนะแต่แต่เราอยู่ฟินแลนด์ผมไหม
เอ๊ะ
แต่แต่เรากินแต่บอกพุ่งกับแม่อยู่ฟินแลนด์อ่ะคุณ
มา
ฮะ
อันนั้นพยาบาลฟินแลนด์กับอีปอบ
คนละคนผู้เล่าเรื่องกันกับเมียตัวเนี่ย
คนละคนคนละบอด
คนละคุยป่ะ
โมเมนโมเมน
คนละคน
บอก
กูหูจักกูหูจัก
ที่ไหน
เรามาออดิชั่นอยู่หลังห้างกับแม่
คนละคนนี่แหละ
เหรออีหาคนละคุยอีหามึงเอ้ย
ผู้ใดล่ะ
ฮะ
สวัสดีจ้าพ่อโจ
มากูไม่จักเขา
บอสขาบอสขา เดี๋ยวจะไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไล่นะคะ นี่พวกหนูนี่สิไปออดิชั่นกับบอสอยู่หลังหานกับบอส
โอ้สิพากันไปออดิชั่นบอก
เมนค่ะ
แมน
เอาจังซี่มือแรกนี่สาวน้อยเพลงแพงเรียนอยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เออผู้โตอยู่ตลาดนัดมาเนี่ยเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หลังห้านเลยนะไปหาพ่ออยู่หลังห้านเด้อลูก
เนี่ย
ไปทุกคนเลยมาค่ะ
หลานเด้อ ไปทุกคนเลย
เขาเอิญมึงมา
เอ๊ะ
เขามาฟังเสียงนกเสียงกาเขาฟังเสียงหมาพี่ค่ะ
เอาแยกของเขาอีกก็ดีป่ะ
สู้กันเลยไม่ปอบมึงไปแต่ละกูจะพาไปกูจ้างนะเจอที่ไหนกูตบที่นั่นนะคะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ก็เลยบอสต้องเลือกพวก
ถ้าไปบอลแบบผู้นั้นเนี่ย มาจากไหนอีก
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยยังจำเอาไว้ในใจเรื่อยมาอยู่ดีก็มีพวกไปมาเรียกลำไยทำไมละนะเมื่อเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักเธอก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนเธอสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องพิมเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องพันน้องฝันที่ไม่ดีน้องเมย์ชื่อเทกันอายไปแล้วทำไมมาเรียกกันล่ะนี่น้องเมย์น้องพิมน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคุณพี่
เออหรือจะมีแฟนที่หุ่นดียังทาน
นี่
ตัวตรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนางแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นผมเส้นผมก็ทำให้ลายกระเป๋าก็พับก็ได้กางเกงก็ยินรีวายแต่เรียกลำใจคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้ คิดคิดดูให้
บัวก็พี่น้องขอเสียงคนบางบัวแล้ว จริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ว่าใจฉันสวยขึ้นไหม เธอนั้นนะ เรียกฉันว่าอะไร
จะกินเจอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอัน
น้องโบน้องพันน้องวันก็ยังดี
น้องเมย์ชื่อเท่จะตายไม่แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะเนี่ย
น้องแม่น้องพี่น้องเปิดไม่ยอม กันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดียังขาตัวทรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นผมเส้นผมก็ทำให้ลายกระเป๋าก็พับก็ได้กางเกงก็ยินรีวายแต่เรียกลำไยคิดดูให้ คิดคิดดูให้ คิดคิดดูให้
มวนแต่สัว คนที่เราเข้ามาว่า เสียที่มันจะเป็นอะไรก็จะรับเนาะ เออวันนี้ไปไปน้ำมันอีกเราที่ท่านว่าเนี่ย
ชุ่มกันเทยเอ้ย
บอกโคกบอกคาเอ้ย มีเมียอยู่กับมาเต็มทวนทวนกินบอก
เอา เท่าผิดแม่มึงตีฮะนี่ เอาแต่แม่
วันนี้พอกันเข้า
แต่แม่มึงยังเท่าก็ตุกูตัว
กูซัก
โอ๊ย
ไปซ่อมไปซ่อมไปออดิชั่นแล้วเร็ว
หายกินแม่มึงเอ้ยอีหลอดกระเทยมาหันกูว่ามันอึ้งถือกินโกง
มาลูกมาลูกมา
นี่นายเอกกูพาไปสมัครอยู่น้ำบอสโจ